คือคอมเมนต์ คอมเมนต์ก็ ขำมากบอกว่ากระดานไม่พอไลน์บอกให้นะ โอเค พร้อมยังคะ ฮะเอาแบบเอาแบบสั้นๆพอไม่ต้องเรียงความนะ อ่าถ้าเราเสร็จอ่าพี่ฟ้าเสร็จแล้วอ่าน้องชา
อืม
อ่ะ
ส่งท้ายไลฟ์นี้
ส่งท้ายไลฟ์นี้ นะครับหนึ่งสองสาม
เอา
อ่าพี่ฟ้าเขียนว่าอะไรคะ
ไหนวะ
เขียนว่าอะไร
ก็เขียนว่าเป็นห่วงอยู่ห่างๆเสมอค่ะก็หมายถึงว่าคือจริงๆอ่ะเราอาจจะไม่ได้แบบ
นิ้ว นิ้ว
อะไรอ่ะ
นิ้วล็อกนิ้ว
เป็นห่วง
ไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะ
เป็น เป็นห่วงอยู่ห่างๆเสมอเพราะว่าอย่างเราอ่ะโอเคเราอาจจะไม่ได้อยู่ในแก๊งกวนเพื่อนเดียวกันเวลาเราแบบเขาเรียกไลฟ์สไตล์ชีวิตอาจจะไม่ได้อยู่ในแก๊งเดียวกันที่จะได้แบบไปเที่ยวหรือได้แบบมาหามาเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้เจอกันที่ทำงานค่อนข้างบ่อยก็ถือว่าเป็นน้องอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่า
ฉันออกไปล็อกนิ้วงงมาก
เราก็เป็นห่วงเขาอยู่ตลอดแหละคือด้วยความที่เหมือนแบบเรา รู้เขาเรียกว่ารู้ทุกเรื่องในการใช้ชีวิตของเขาแหละแต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าเรารู้อะไรเงี้ยคือหนูเป็นคนที่แบบ
อุ๊ย
รู้ทุกเรื่องจริงๆก็จะมีบางเรื่องที่เราแบบเป็นห่วงเขาอยากให้เขาแบบว่าเติบโต
อย่าหนีเที่ยวนะผู้ชาย
ดีๆอย่างมีสติแล้วก็สวยงามอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเขาก็ยังไปได้ไกลมากๆเราก็จะห่วงเขาในเรื่องนี้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอเวลาที่เจออะไรที่ toxic หรือว่าเจออะไรที่แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นพลังงานลบอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาแบบก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้เสมอก็ love you ค่ะ
ไม่เขียนเป็นเอาเติมมีการเติมอีกมีการเติม อ่ะโอเคของน้องชาล่ะคะ
เพราะว่า ดูแลตัวเองนอนเยอะๆ อย่าเมาบ่อย แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ยังมาบ่อย
แล้วก็ everything in life แล้วก็ love you always ค่ะ ก็ให้พักผ่อนเยอะๆ เพราะว่าพี่ฟ้าทำงานแบบติดติดกัน แล้วบางงานคือตื่นเช้าเลิกดึก ตื่นเช้าเลิกดึกคือวนอย่างนี้บางทีมันก็เสียสุขภาพได้ แล้วก็ ถ้าจะเมาบ่อยก็ได้ แต่ก็
เฮ้ยช่วงนี้ไม่ได้เมาบ่อยแล้วอะตั้งแต่ทำงานทุกวันรู้สึกรู้สึกปีนี้ดื่มน้อยมาก
อืม
<laughs> อืม
อืมน้อยน้อยน้อยมากจริง
ว่าเวลาเขาเวลาเขาเมาเขาน่ารักดี
เอาสรุปอยากให้เมาหรือไม่อยากให้เมา
ใช่ ก็อย่าอย่าอย่าเมาเยอะแต่เมาบ้างก็ได้อะไรอย่างงี้เออ
อืม
นั่นแหละแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่กำลังจะเข้ามาไม่ว่าเป็นโอกาสอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ทุกๆอย่างในชีวิตที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะแล้วก็รักเสมอค่ะ
ครับผม
เย้ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณ
มีใครร้องไห้ไหมไม่มีนะ
ไม่เนี่ย
ไม่มีนะ
<laughs> พี่แป้บอกว่า
ค่ะ
คุณรอดแล้ว
ให้เก็บไว้ไหม
เก็บไว้ก็ได้
เก็บไว้นะโอเคจะได้ไม่ลบ
ไม่ลบ
ไม่ลบไม่ลบไม่ลบ
โห
สำหรับไลฟ์นี้ everyone ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องขอตัวล่ำลาไปก่อน
โอ้